อ่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีอีกครั้งหนึ่งตอนเช้าๆ เด้อค่ะพี่น้อง เป็นจังไดเนาะ ไปเก็บเห็ดเก็บหาวคือสิอิ่มกันหลายๆ คนแล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะ สำหรับเห็ดเผาะ <laughs> อาจารย์สุพีเพิ่นโทรมาหาแม่ครัว เพิ่นว่า อยากคุยเรื่องเห็ดนะแม่ครัว เพิ่นว่า เพิ่นอยากมาเก็บเห็ด แต่ว่าเห็ดเผาะเพิ่นว่าเพิ่นได้กินแล้ว เพิ่นเคยมาเก็บเห็ดบ้านแม่ครัว เดี๋ยวสิคุยกับเพิ่นอยู่ แม่ครัวก็เลยชวนเพิ่นว่า เอา ถ้าเห็ดละโงกออก เดี๋ยวแม่ครัวสิโทรหาเด้ออาจารย์ ก็เลยว่าจั่งซี้ สิพาไปเก็บ ก็เลยว่าจั่งซี้ดอกว่า <coughs> เดี๋ยว ของอาจารย์สุพีนี่แตกเทิงบนแตกเทิงล่างเด้อพี่น้อง แต่ว่าจับคู่ของเพิ่นน่ะ คู่บนบ่ติด แต่ว่าเลขในตารางสี่ตัวของเพิ่นเข้าบนสามตัวเลยเด้อพี่น้อง แตกสามตัวเลย 359 แต่ว่าส่วนข้างล่างจับคู่เข้า 42 ตรงๆ เลย เพราะว่าเลขในตารางของอาจารย์สุพีน่ะเพิ่นว่าบ่เคยพลาด เอา เฮาก็บ่ทันได้กล้าจับตามองพอเท่าใดเนาะ เพราะว่าเพิ่นก็เพิ่งจะมาลงคลิปเฮางวดสองงวดสามงวดนี่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ของอาจารย์สุพี เอา เดี๋ยวมื้อใด มื้อวานนี่คุยกันอยู่ ให้โอกาสเพิ่นเฮ็ดตัวเลขแนวทางก่อนเนาะพี่น้อง ให้โอกาสเพิ่นเฮ็ดตัวเลขแนวทางก่อน เดี๋ยวจะแม่ครัวสิโทรหาเพิ่น ก่อนสิไปเบิ่งอาจารย์สุพี หรือว่าแม่นนทบุรีเนาะค่ะ หรือว่าเจ๊ไม่ประสงค์ออกนามนี่ก็ โอ้ เข้าดีเนาะค่ะ แม่นนทบุรีนี่ก็เข้าดี งวดที่แล้วได้ตัวเดียวกัน แม่นนทบุรีก็ได้ 9 กับ 2 เจ๊บ่ประสงค์ออกนามก็ได้ 2 กับ 9 กลับกันเนาะค่ะ เอาจับตามองเด้อค่ะว่าสายใดเดินบ่เดินเลขวิ่ง ส่วนช่องของแม่ครัวเด้อพี่น้อง เอฟซีแม่ครัวสิเว้าสู่ฟัง ส่วนช่องของแม่ครัวนี่ สิบ่ใคร่มีเลขจับคู่พอปานใดเนาะ มีเลขวิ่งเลขแล่น มื้อสุดท้ายแม่ครัวจังสิจับตัวเลขแนวทางให้ คือประกบเป็นคือสองชุด งวดที่ผ่านมาจับเป็นสามชุด สามชุดหยังตี แม่ครัวเอาสูตรของแม่ครัวจับกันเอง ยังบ่ทันเอาอาจารย์อื่นมาใส่ เพราะว่ามีเทิงสูตรบนสูตรล่าง แม่ครัวเอาจับกันเองกัน ถือว่าเข้าเนาะค่ะ เข้าสูตรบนสูตรล่างมานำกันคือ 2 4 5 แม่ครัวบ่ได้เอาจับ เอามาจับใส่หน่วยกับ จับมาใส่ 0 กับ 1 เผอิญ 0 กับ 1 หลุดเนาะ หลักหน่วยล่างโดยตรงไม่ปักหลักนะ หน่วยล่างโดยตรงนะไม่ปักหลักนั่นหลุด คันตัวนั้นบ่หลุดนี่ไปบ่รอดพี่น้อง บาดนี้หลัก 10 เฮา หลัก 10 ล่างเฮาพัน 2 4 5 พันกอดข้อกันมา บาดนี้แม่ครัวพันบ่ได้จับ 24 พันจับแต่ 25 ขอกบ่มัก 4 ละห้ำมันนี่ <laughs> เนาะพี่น้อง <laughs> บาดนี้ชุดประกบคู่นี่คือ คือชุดของแม่ครัวนี่ก็ประกบต่างหาก บาดนี้มาอีกประกบชุดสองก็คือสรุปคลิปเนาะพี่น้อง สรุปคลิปแล้วแล้ว ชุดที่สามคือแม่ครัวประกบกับหลายๆ อาจารย์ที่เคยประกบกันเนาะค่ะ ถือว่าเข้าชุดประกบของแม่ครัวกับชุดสรุปคลิป เข้า 93 แต่ว่าบ่ได้เป็นตัวเด่นเด้อค่ะ งวดนี้เป็นตัวรองอยู่ 93 แต่ว่าตัววิ่งตัวแล่นยังอยู่คือเก่า เด่นสุดๆ คือ 9 กับ 2 เนาะ แม่ครัวสรุปคลิป เด่นบนน่ะ เด่นสุดๆ คือ 9 กับ 2 เด่นล่างสุดๆ คือ 0 กับ 8 หลุด หลุด เพราะว่าสรุปคลิปนี่เฮาเอาหลายๆ อาจารย์มาชนกันเนาะ มันก็เลยหลุด คลิปสรุปมันเถาะไป เอาบาดนี้ เดี๋ยวแม่ครัวสิอธิบายฟัง คือว่าแม่ครัวนี่สิบ่ค่อยมีอาจารย์ที่จับคู่ให้สำเร็จ กับมีบ่กี่อาจารย์เนาะค่ะพี่น้อง แต่ว่าแม่ครัวไปประจับคู่คือรอใกล้มื้อหวยออก แต่ว่าหวยออกใหม่ๆ นี่เฮากะเบิ่งไว้ว่าหลัก 10 หลักหน่วย จะมีอาจารย์หลัก 10 หลักหน่วยมาตลอดจนกว่าใกล้มื้อหวยออกเนาะค่ะ ช่องของแม่ครัว แล้วก็บนเป็นบน ล่างเป็นล่าง บ่ค่อยมีปะปนกันเนาะค่ะพี่น้อง เอา ก่อนสิไปเบิ่งคลิปอื่นๆ เฮากะมาเบิ่งเจ้าแม่งูจงอาง เข้ามาตลอดค่ะพี่น้อง 389 เข้า 9 เข้า 89 014 ออก 61 389 ออก 09 854 ออก 43 กับ 95 มาทั้งสองตัว 078 ออก 79 กับ 03 460 ออก 26 128 ออก 81 659 ออก 598 79 012 ออก 17 16 เข้ามาเรื่อยๆ อยู่พี่น้อง เดินมาแม่ครัวกะเบิ่งให้ ย้อนหลังให้เบิ่งประจำเนาะค่ะ 794 ออก 690 153 ออก 593 งวดที่ผ่านมาวังหันเนาะค่ะ พี่น้อง มาเบิ่งเฮาบาด วันที่ 16/6/67 เพิ่นเด่นมาตัวใด เอาอยู่ไสล่ะ อ่ะ มาแล้วค่ะพี่น้อง เจ้าแม่งูจงอาง มาแล้ว บ่ผิดหวังเด้อค่ะพี่น้อง จับตามองดีๆ คือเจ้าแม่งูจงอางนี่ 11 งวด 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 11 งวดยังบ่หลุดเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เด่นมาตัวใดรอบนี้ จับตามองดีๆ ค่ะพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นเป็นที่บนล่าง อ่ะ จับตามองดีๆ เด้อค่ะพี่น้องเด้อ เพิ่นเด่นมาบนล่าง ค่าของผู้ใดติด 5 ติด ติดงวดที่ผ่านมา ก็มีของคนสกลติด 3 กับ 4 ของอาจารย์ฟ้าติด 4 กับ 5 เนาะค่ะ งวดที่ผ่านมา 3 กับ 4 นี่หลาย 2 กับ 3 ก็หลายเด้อค่ะพี่น้องเด้อ งวดที่ผ่านมาที่มาชนกันกับเจ้าแม่งูจงอาง รอบนี้เบิ่งดีๆ ว่า 749 นี่ชนของไผแน่แล้ว เพราะว่าแม่ครัวออกไปหลายหลายสำนักแล้วเด้อค่ะ มาชนล่างหลัก 10 ล่าง 12 912 นี่มาชนล่าง 7 นี่มาชนบนหลัก 10 บนของ อุ้ย บ่แม่น มาชนที่แม่สกลบ่ฮะ เลขมีที่มาจากสกล แม่นดีเนาะ แม่น มาชนกันกับของไผ เลขมีที่มาจากสกล นี่ค่ะพี่น้อง ชนสองสูตรแล้วเด้อ ตัวนี้ชนหลัก 10 ล่างของแม่ครัว 7 ชนที่บนของแม่สกลนคร เลขมีที่มา แม่สกลนคร อ่ะ แคปหน้าจอไว้พี่น้อง แคปหน้าจอไว้พิจารณา สำหรับเจ้าแม่งูจงอางนี่ ยังไม่หลุดเด้อค่ะ 11 งวด นี่งวดที่ 12 สิเข้ามายังบ่ทันหลุดจักเทื่อ อ่ะ แคปหน้าจอไว้ อ่ะ ผู้สิสั่งจองเหรียญกะโทรเข้ามาหาแม่ครัวเด้อค่ะเด้อ แล้วก็ผู้สิเปิดดวง ผู้รายชื่อตกหล่นโทรเข้ามาใหม่เด้อค่ะ เดี๋ยวแม่ครัวยังบ่ทันได้ลงชื่อให้ว่าเป็นไผแน่ เพราะว่าคันสิแม่ครัวค้นเบอร์โทรก็คือหลายโพด หาจะบ่เห็นละพี่น้อง เอา สำหรับเจ้าแม่งูจงอาง แคปหน้าจอไว้ค่ะพี่น้อง แคปหน้าจอไว้พิจารณาเด้อค่ะเด้อ แคปหน้าจอไว้พิจารณา ระวัง 9 นี่มาล่างแล้วล่ะ 7 นี่มาส้นบนแล้ว 9 นี่มาส้นล่างแล้ว เอาพิจารณาสองตัวนี้ไว้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ เอาแคปหน้าจอไว้ พ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะ คลิปนี้แม่ครัวสวัสดีค่ะ